ตอนนี้มีระบบใหม่มานะครับ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถคัดกรองของได้มากขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะติดปัญหาที่กระเป๋าเต็มนะครับ จะอัปเกรดแม่งก็ต้องแบบ สองร้อยห้าสิบ บี้อ่ะ ถ้ากดสี่ครั้งนี่เราเอาไปกดริปโป้หนึ่งครั้งดีกว่านะครับ ของจะเต็มๆแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการคัดของกันครับ ก่อนอื่นก็พักชมนะครับ intro แล้วก็สปอนเซอร์ของเราสักครู่นะครับ แล้วไปดูคลิปพร้อมกันครับ
Richman Shop Richman Shop Richman Shop
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Sevenknight เติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรี และสะสมส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และช่องทางการชำระใหม่ เอส พี Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น ก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ คลิปนี้จะค่อนข้างเอ่อไม่ยาวมากแล้วกันแต่ผมจะลอง take ไปแล้วเดี๋ยวผมก็ค่อยไปคัดฝุ่นเออผมก็จะมานั่งดูนะครับว่าเราเนี่ยมีระบบใหม่มาแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ เพื่อเป็นการคัดของนะครับ ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายามคัดให้มันกระชับที่สุดแล้วกันนะ เอาล่ะทุกคนหลังจากที่ผมใช้เวลาประมาณแบบสองชั่วโมงนะในการทำความเข้าใจกับระบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นบุคลากรที่อธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็มาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะกรอง option บาง option อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพื่อที่จะแบบว่าเอ่อขายแต่ว่าความละเอียดนะมันไม่เท่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยความละเอียดมันเพิ่มขึ้นมาละ แล้วก็กิมมิคเล็กๆนะครับสำหรับใครที่เอ่อขี้เกียจทำ preset นะครับ คุณก็สามารถไปกดเรียกข้อมูลได้นะครับ แต่ว่าเหมือนการกดเรียกตรงเนี้ยมันจะเป็นการสุ่มของใครก็ไม่รู้มานะ อันนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับว่าเอ่ออย่าไปใช้ของเขาแล้วกัน เพราะว่าแต่ละ ไอ ดี มันก็จะไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ preset ของผมก็ลองฟังดูแล้วกันนะว่าข้อมูลที่ผมใช้ในการทำเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันเหมาะกับคุณหรือเปล่านะครับอ่ะอันดับแรกก่อนเลยนะครับ ผมก็จะเอ่อแนะนำทุกคนแล้วกันนะว่า preset ในการทำของเราเนี่ยเราสามารถสร้างได้เอ่อยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใส่หนึ่ง preset เนี่ยเป็นอาวุธหรือไม่ก็ชุดเท่านั้นนะครับ เราจะไม่สามารถแบบล็อกอาวุธแล้วก็ชุดเป็น op เดียวกันเห็นไหมมันจะมีรูปอาวุธกับเอ่อรูปป้องกันอยู่นะครับ ต่อมานะครับอ่ะเรามาดูนะครับ ก็ผมเนี่ยจะเลือกเป็นอ้าวเฮ้ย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 อ๋อโอเคถูกละ ผมเนี่ยจะใช้เป็นแบบทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยในชุดแรกก็คือเอ่อเป็นออฟกากๆนะครับออฟกากๆหมายถึงว่าแบบอ่ะที่มันไม่ติดเปอร์เซ็นต์สักอันนะครับ ก็สามารถที่จะขายได้ทันที ซึ่งเมื่อก่อนเราก็ทำอย่างนี้เป็น basic อยู่แล้วนะครับ เราก็จะเนี่ยศูนย์ สอง สาม สี่อันนี้คือเราจะกรองเลยว่าเราจะขายตั้งแต่ของแบบบวกเท่าไหร่ที่มันค้างอยู่ในกระเป๋าไหมแบบบวกเสร็จแล้วก็ให้มันขายได้เลยไหมอะไรเงี้ยเวลาเราตีบวกก็ไม่ต้องมานั่งกดนะครับเราก็กดใน preset ขายทีเดียวนะครับ ซึ่งผมก็ เอาไปถึง สิบสี่ นะ เพราะว่าเราน่าจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วพวกออฟแบบเนี้ย เพราะว่าตอนนี้ของมันเยอะแล้วถ้าเมื่อก่อนเราจะใช้นะครับ ต่อมานะครับก็เลือกฟังก์ชันนะครับว่าคุณต้องการให้ของเนี่ยมันออฟเท่าไหร่ถึงจะขายนะ จริงๆมันก็จริงๆมันไปได้ถึงสี่นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าก็เก็บเก็บไว้ก่อนผมสบายใจที่มันมีออฟสี่อยู่ในกระเป๋าเยอะๆนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตรงนี้ฮะ อันนี้เนี่ยเอ่อผมต้องอธิบายอย่างนี้เนาะว่าตรงนี้นะครับเขาจะมีบอกจุดที่หนึ่งนะครับ ก็คือตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราติ๊กถูกเนี่ยหมายความว่ามันจะเข้ามาอยู่ใน list นะครับที่เฮ้ยถ้าเจอออฟแบบนี้ปุ๊บอะคุณขายได้เลยนะเห็นปะเออเจอออฟแบบนี้ปุ๊บคุณขายได้เลยนะ แต่ว่าออฟแบบนี้นะคุณตีบวกมาแล้วมันมันถึงตรงนี้ห้ามขายนะเออมันเป็นออฟแบบลงสวยๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่มันก็มันก็ไม่มีอยู่แล้วเราก็เน้น speed เนาะดังนั้นผมก็แค่ติ๊กว่า speed เนี่ยอันนี้ห้ามเราก็จะห้าม speed อันนี้ไปแล้วก็จริงๆอีกอีกชุดหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะผมก็เอ่อจะเลือกเป็นแบบว่าทั้งหมดแล้วก็เอ่อเป็นเซตป้องกันที่มันไม่ใช่เป็นแฟตเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็จะเคลียร์แบบเรื่องอันที่ไม่ติด speed สามทิ้งไปเลยนะครับอันนี้จะง่ายตรงที่ว่าเอ่อสำหรับใครที่ ผมแบบเฮ้ยพี่ของ speed ผมไม่ค่อยเยอะครับสิบสองก็พอแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะใส่แบบแค่สองเออแต่ว่าผมใส่สามเพราะว่าของมันก็ค่อนข้างเยอะแหละมันมันเกะกะคลังเอาไว้ <laughs> ไงเถอะนะครับต่อมานะครับบัญชาอ่อนวุฒิคืออะไรก็จะเป็นเซตเอ่อผู้บัญชาการกับเอ่อจุดอ่อนนะครับอันนี้ผมก็จะมา fix เพิ่มขึ้นละจากเดิมที่เราเอาสามอันนี้ใช่ปะอันนั้นก็คือให้มันขายของมันไปเลยครับอันนี้เราจะเพิ่มเติมมาก็คือในส่วนของจุดอ่อนอัตราคริพลังโจมตี crit dam พลังป้องกันผลเข้าเป้า เอช พี ซึ่งเอาจริงๆอ่ะถ้าใครอยากที่จะแบบละเอียดขึ้นนะคุณสามารถแยกได้อีก part หนึ่งก็คือการแบบเอาอันเนี้ยสี่อันอยู่ด้วยกันแล้วก็เอาอันเนี้ยสามอันอยู่ด้วยกันเพราะว่าเซตป้องกันผลเข้าเป้า เอช พี มันอาจจะต้องการความแบบความเหลื่อมล้ำอีกแบบหนึ่งแล้วกันแต่ว่าผมก็จะเป็นแบบนี้ไปเลยเพราะว่าเอ่อของเราก็เยอะแล้วเออมันไม่ได้ซีเรียสแต่ผมจะไม่ติ๊กชิ้นที่ออฟสี่นะครับเพราะว่าออฟสี่เนี่ยเราก็จะต้องเอ่อเก็บไว้เผื่อมันมีลูกเล่นนะครับเผื่อมีลูกเล่นเออดังนั้นออฟสี่เนี่ยเก็บไว้เสมอเพราะว่าเอาขวดลงขวดรีมันทำได้เรื่อยๆนะครับเรามาดูกันนะครับผมเอาอะไรบ้างพลังโจมตีนะครับพลังป้องกันพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ห้ามนะครับห้ามห้ามนี่หมายถึงว่าถ้ามี speed อยู่ในออฟเนี้ยเออคือคุณต้องเอาออกเลยไม่ว่าจะมีออฟนี้หรืออันนี้อยู่ก็ตามแต่ถ้ามีอันนี้อยู่คือเอาออกเลยนะครับแล้วก็อัตรา critical ไม่เอานะครับแต่ crit dam เนี่ยผมปล่อยปล่อยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าในกรณีที่สมมติเราติ๊กแม่งอย่างนี้หมดเลยเออแม่งจะขายอะไรไม่ได้สักอย่างเพราะว่าตัวอย่างเช่นว่าสมมุติว่าในออฟอาวุธนะครับมี เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วมันติดอัตรา critical เงี้ยมันก็จะไม่ขายนะเพราะว่าเราบอกเลยว่าถ้าออฟ critical เนี่ยห้ามขายนะครับเออ เอช พี เปอร์เซ็นต์ติด ความเร็วโจมตีก็ห้ามขายนะครับ แต่ว่าถ้าติด เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วติดความเสียหายที่เขาแล้วเราไม่ได้ mark ไว้อย่างเงี้ย ก็ขายได้ เออ ขายได้ อันนี้คือโอเคอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นคือที่ผมเข้าใจนะ แต่ถ้าผมเข้าใจผิดก็สามารถแจ้งได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของการแจ้งมาเลยว่า เฮ้ย คุณอยากให้แบบว่าไอ้ออฟที่คุณติ๊ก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 บวกเลือกไว้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าออฟมันซ้ำตรงกันกี่อันเนี่ย คุณเอาออกไหม เออ อันเนี้ยผม ผมไม่ค่อยเข้าใจอันนี้เท่าไหร่ แต่ถ้า ถ้าความเข้าใจของผมนะก็คือแบบว่า ถ้าสมมุติว่าในของชิ้นนั้นน่ะมันมีอัตราบล็อก มีผลเข้าเป้า มีต้านทานผล แล้วเราติ๊กไว้ว่า สอง ชิ้นขึ้นไป อ่า นั่นหมายความว่าออกออฟเนี้ยสอง ก็โอเคแล้ว get ปะ เออ โอเคแล้ว ก็คือห้ามขาย ดังนั้นแบบ อันเนี้ยก็น่าจะเข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าผมเข้าใจผิดก็แจ้งผมได้นะครับ ก็เนี่ยจะประมาณนี้ครับ ชุดผมก็จะเลือกแบบ ผมก็จะปล่อยปะบางอันที่ไม่ได้ก็คือแบบอย่างพวกอ่อนอ่อนอ่อนกับผู้บัญชาการเนี่ยสิ่งที่จะไม่ได้ก็คือพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็อัตราคีเนาะ แล้วก็อัตราจุดอ่อนที่ผมจะผมจะไม่ยอมปล่อย แต่ว่าที่เหลือก็คือแบบขายทิ้งไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ออฟสี่นะครับ เอ่อ ที่เราจะจะไม่ทำ อืม นั่นแหละ ตามนั้นนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ ป้องบล็อกเลือดอาวุธนะครับ ป้องบล็อกเลือดก็คือ เอ่อ เราเนี่ย เอ่อ จะทำเซตเนี้ย เซตป้องกัน เซต เอ่อ บล็อก แล้วก็เซตเลือดนะครับ ที่เราจะติ๊กออกก็คืออันนี้นะครับ อันนี้ก็คือพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ ผลเข้าเป้า เอช พี เปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราจะ ที่เราจะ fix มันไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ เอ่อ เรามาดูว่าเราขายอะไรบ้าง เนี่ย สำหรับอันเนี้ย อะไรที่ไม่ได้เกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ คือเอาออกหมดนะครับ ผมจะ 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 fix ไว้อยู่แค่ไม่กี่อันนะครับ ก็คือแบบอันเนี้ยพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ เอ่อ อัตราบล็อกที่ผมจะแบบจะกันไว้นะครับ เพราะว่ามัน มันก็ มันก็ได้ใช้ทุกอันน่ะ แต่ว่าถ้าเอาละเอียดกว่านี้ก็คือคุณสามารถที่จะแยกแบบ อ่ะ เซตเลือด ฉันต้องการ เอช พี แต่ว่าเซตบล็อกฉันไม่ต้องการ เอช พี ก็ไปทำซอยย่อยเอา นึกออกไหม เออ ต่อมานะครับ ป้องบล็อกชุดนะครับ ก็จะเป็นแบบสามอันเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมาอันนี้ เอ้ย แต่จริงๆอันนี้ผมลืมบอกนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่แบบว่า อืม จริงๆ จริงๆ เซต เซตพวกเนี้ยครับ มัน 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 อันเนี้ย มันก็ มันก็ มันเราไม่ได้ติ๊กไว้อะ เราก็ควรที่จะติ๊กไปด้วยนะครับ ดังนั้นก็ ก็ติ๊กไปได้ เออ ติ๊กไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับ อันเนี้ย ผมก็ติ๊กไปด้วยเลยแล้วกัน โอเค ตามนั้น อุ้ย เดี๋ยววันนี้ เอ่อ อันนี้ลืมป้องกัน เอช พี แล้วก็บล็อก โอเค จะมีสี่ชุดนี้ที่ไม่เอา นั่นแหละ ผมถือว่ามา stream แล้วก็ recheck ไปด้วยไง เออ ปึ๊บ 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 อันนี้นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายเปอร์เซ็นต์อัตราบล็อก พลังป้องกัน พลังโจมตี เอช พี ต้านทานผล นี่เลยนะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะเลือกแบบ เอ่อ ป้องกันเปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ ความเร็วเนี่ยผมจะเอาออก เหตุผลที่ความเร็วผมเอาออก เพราะผมรู้สึกว่าเซตป้องกันส่วนใหญ่อะเราไม่ได้ใส่แบบ เราไม่ใส่ speed อยู่แล้วอะเออมันเป็นทีมถึกอะซะส่วนใหญ่นะผมก็เลยไม่เอานะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องห้ามของอันนี้ผมก็แอบแบบเอาต้านทานผลด้วยอัตราบล็อกด้วยก็แอบโลภนิดนึงเออแอบโลภนิดนึงก็จะขายของได้ไม่เยอะมากในกรณีที่แบบของมันเต็มอีกรอบก็ค่อยมาทำเพิ่มนะครับแต่ว่าด้านล่างเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้เลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นเซตหมอผีกับเอ่อต้านทานผลนะครับหมอผีกับต้านทานผลสองเซตเนี้ยผมก็จะ เอ่อติ๊กเหมือนกันคล้ายๆกันหมดนะครับคล้ายๆกันหมดแต่แค่แบบเรามาดูความสำคัญที่มันจะต้องใช้นะครับอย่างเช่นแบบเอลิเซียหรือว่าตัวที่เราใช้บ่อยๆผมเชื่อว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วอันเนี้ยผมก็จะเอาพลังป้องกันเปอร์เซ็นต์ออกเอาเอ่อพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ออกนะครับแล้วก็ความเร็วโจมตีออกอัตราบล็อกผลเข้าเป้าต้านทานผลออกที่เหลือคือปล่อยตามสไตล์เลยขายได้เลยตามสบายนะครับอันนี้มีก็จะขายก็ขายไม่มีก็ไม่ขายเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยติ๊กอย่างนี้ก็ได้เออจะติ๊กติ๊กไว้ก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้อันเนี้ยแล้วแต่แล้วแต่เลยครับเออเพราะว่าสุดท้ายคือถ้ามันตกแบบมันตกเอาพลังโจมตีธรรมดาแล้วมันมีแบบอัตราคีติดมาด้วยอ่ะก็คือเราก็ให้มันขายได้ตามใจมันนอกจากว่ามันมีแบบพลังโจมตีธรรมดากับความเร็วโจมตีมันก็จะไม่ขายนะครับต่อมาก็อาวุธนะเอยชุดนะครับชุดเนี่ยก็ มันจะเริ่มง่ายขึ้นเรื่อยๆพอคุณเริ่มทำความเข้าใจอ่ะผมให้ดูตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะแต่ว่าเอาผมจะพูดทีเดียวให้มันจบดีกว่าเพราะว่าถ้าใครชอบจะได้มา search ที่ชื่อเซเลแล้วก็จะได้ใช้อันนี้ไปเลยนะครับเอ่อเซตเนี้ยเอ่อผมจะชุดนะครับผมจะค่อนข้างเน้นในเรื่องอัตราบล็อกเข้าเป้าต้านทานผลแล้วก็เอ่อความเร็วโจมตีแค่นี้พอที่เหลือคือตามใจมึงจะขายก็เรื่องของมึงนะครับคิไฮด้านะครับสองเซตนี้ผมเอาไว้ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับก็จะใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ขายนะครับความเร็วอัตราคีความเสียหายจุดอ่อนผมจะไม่ขายเลยนะครับเอาที่มีผมจะไม่ขายแต่ว่าถ้าวันหนึ่งที่แบบของมันฟูมากขึ้นของมันแน่นมากขึ้นเราค่อยมาปลดล็อกบางอันที่เรารู้สึกไม่ได้ใช้อย่างเช่นเอ่อผมว่าถ้าวันหนึ่งแบบตัวมันแน่นๆแล้วเนาะเราอาจจะต้องเอาอัตราคีออกหรือเอาอัตราจุดอ่อนออกเพื่อหาแค่คี dam อย่างเดียวเพราะว่า flat เปอร์เซ็นต์ล่างของคี dam เราหาคีได้อะไรประมาณนั้นนะครับอะไรประมาณนั้นโอเคก็จะเป็นสุดท้ายก็จะเป็นชุดนะครับชุดก็เหมือนเดิมครับติ๊กแบบนี้แล้วก็เอ่อ โจมตีเปอร์เซ็นต์ห้ามนะครับเอ่อความเร็วโจมตีห้ามนะครับ critical ห้ามความเสียหายห้ามอัตราจุดอ่อนห้ามเนี่ยประมาณนี้ผมว่าทุกคนน่าจะน่าจะพอเข้าใจน่าจะพอเข้าใจมากขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าใครแบบขี้เกียจแล้วฟังผมมาถึงตรงนี้เรารู้สึกว่าเออไอ้เหี้ยเอาแบบมึงเนี่ยแหละของกูแบบเป็นแบบบ้านกลางเริ่มมีของพอประมาณอะไรเงี้ยแล้วใช้ได้ก็คือ search ชื่อเซเลครับแล้วกดใช้ preset อันนี้มันก็จะขายของตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่แบบอยากไปจุ่มหัวหน้าห้องล่องโลกนะครับก็ลองกดเรียกข้อมูลเนี้ยแต่ว่า มันมันไม่เห็นนะว่าเขาเซตอะไรบ้างคือบางคนแบบมันเซตมางงๆมันเหมือนมัน random อ่ะอันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะอันนี้ใครที่พออธิบายได้ก็อธิบายให้ฟังหน่อยแล้วกันนะครับเออก็ประมาณนี้ในส่วนของการเอ่อ train เซตของนะครับดังนั้นแบบ จริงๆง่ายสุดอะไม่ต้องปวดหัว search ชื่อเซเลใน friend list นะครับแล้วก็ ติ๊กไปเลยนะครับติ๊กไปเลยอย่างเช่นแบบสมมติว่าผม search อ่ะคนนี้พี่คนนี้นะครับเขาเขาจะมีเซตเนี้ยเห็นปะเออเขาจะมีเซตตรงเนี้ยเราสามารถที่จะแบบ กดเซตตรงนี้ได้เลยเนี่ยเออหลังจากที่เราคัดของกันเสร็จนะครับเราก็
เข้ามาเลย
เอ่อได้ทำการขาย เดี๋ยวดูว่าที่ผมคัดคัดไปนะครับ เซตเนี้ยขายได้เท่าไหร่ ไปสิบเซต แบบลื่นๆ ปงปงปง ขายไปสามร้อยยี่สิบสามชิ้นนะครับ ก็ถือว่าลดความเกะกะของ มวลมนุษยชาติไปได้เยอะนะครับ อืม ไปปึ้ม ก็วันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกคนนะครับ ใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ